ตลาดสดพระรามสี่
ร่วมด้วยช่วยขายโดย ดีนี่ สบู่เหลวอาบสระสมายบูสเตอร์ซีรีส์ เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ อุ๊ย บรรยากาศก็ดี อาหารป่าก็เลิศแถมที่นี่เขายังมีชุดลิเกของจริง ให้ได้ใส่ถ่ายรูปเก๋ๆจะตัวพระตัวนางก็จัดเต็มไปเลยจ้า
อ่ะแล้วตอนนี้นะคะเรามาเดินดูเขาเรียกว่าชุดลิเกเก่า
ใช่ค่ะ
ก็สามารถให้ลูกค้าที่มาเที่ยวโฮมสเตย์เรา
ใช่
เอามาใส่ได้ถ่ายรูปได้
ใช่ คือชุดเนี้ยเป็นชุดของมนเอง
อ่า
ค่ะเป็นมนเองตอนสมัยที่เล่นลิเกอยู่
เอาหรอ
มนก็เลยมีความคิดว่าเอ้ยชุดลิเกเนี่ยไม่มีที่ไหนที่จะให้ใครอ่ะมาใส่ถ่ายรูปชุดของมนนะคะสังเกตดูมันจะเป็นชุดโบราณก็คือจะเป็นไม่ใช่สุ่มอย่างชุดสมัยใหม่เนี่ยเขาจะเป็นสุ่มบางๆแต่ของมนเนี่ยคือจะเป็นสไตล์นี้เป็นเป็นชุดโบราณแท้ๆค่ะเป็นชุดที่มีฟูๆข้างในแล้วก็คลุมข้างนอกเฉยๆ
อืม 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 โอเค งั้นเดี๋ยวนี้หนูจะมารำลิเกให้พี่ดูพร้อมกันนะเตรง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  เตรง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 สวัสดีพี่น้อง รายการตลาดสดพระรามสี่ วันนี้วันดี บุกโกะสีสี สวยเลิศ จะพามากินของป่า แต่ไม่ได้ไปล่าของเองเตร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 ง รักบุโกะน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆนะจ๊ะพี่จ๋า ขอบคุณค่ะ
หญิงบุกโกะร้องเสียงหวานขนาดนี้ ว่าที่นางเอกคนใหม่ต้องเข้าแล้วล่ะค่ะ และมาบ้านลิเกทั้งที จะไม่เจอกับคนนี้ก็ไม่ได้ มือหนึ่งเรื่องงานครัวต้องแม่มา แม่ของพี่มนนี่เอง
เราไปชิมฝีมือแม่มาแล้วกับเมนูอาหารป่าแซ่บๆอย่าเรียกว่าอาหารป่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเรียกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านดีกว่า
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเมนูที่แม่จะทำก็คือแกงสับนก
ใช่ค่ะ
คุณพระคุณเจ้าแม่ไปหานกมาจากแถวไหนอะ
เปล่าค่ะ นี่เป็นชื่อแกง แม่ไม่ได้เอานกมาแกงนะคะ
แกงสับนกแต่ไม่ใช่นกใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นปลาสับ ปลาตัวเล็กตัวน้อยมาสับค่ะ
อ๋อเอาปลาหลายชนิดมารวมกันแล้วทำไมแม่เรียกแกงสับนกล่ะคะ
ใช่ค่ะ อ๋อ มันมีประวัติมี story อุ๊ยแม่ขอพูดภาษาอังกฤษนิดนึง
ได้เลยงั้นแม่ช่วยเล่า story ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ในอดีตพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าประพาสอยุธยาค่ะ อยากกินแกงป่านก
อ่า ค่ะ
บังเอิญมันมืดแล้ว หานกไม่ได้ ชาวบ้านก็ทำไงดี มีปลา ก็เอาปลาไปสับ
ค่ะ
ปลาเล็กปลาน้อยไปซื้อปลาซ่าที่ทั้งหลายที่ที่หาง่ายๆ
ค่ะ
คลองบางแก้วเนี่ย สับเสร็จก็ทำไงดีก็มาปั้นเป็นก้อนๆใส่แกง
ค่ะ
เอากะทิขูดเอง พริกแกงตำเองก็ผสมผสานเอาแกงสับเป็น
อ่า แล้วก็ทำให้รัชกาลที่ห้าเสวย
ใช่ เสวยเสร็จท่านบอกเอ๊ะทำไมแกงสับนกที่อยุธยามหาราชนี่มันอร่อยแท้เนาะท่านว่า แซงว่า
แซงว่าก็เหมือนกับแบบแบบแซว
ใช
เพราะท่านทรงทราบอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นกหรอก
่ ใช่ เป็นปลา <chuckles>
อ่าเพราะท่านทรงรู้อยู่แล
ใช้
ว่เออ ก็คนแถวนี้ก็เลยอุ๊ยอร่อยเอาไปทำมั่งดีกว่าแกงสับนก
ก็กลายเป็นชื่อถูกต้อง
อ่าแม่พอผัดพริกแกงเสร็จแล้วทำไงต่อ
พอหอมๆแล้วก็ใส่กะทิที่เราคั้นไว้ เราจะใช้วัตถุดิบบ้านบ้านคุณแม่ก็มีทั้งต้นมะกรูดตะไคร้ ซื้ออย่างเดียวหอมกระเทียมเท่านั้นแหละค่ะ นอกนั้นมีทุกอย่างเลยค่ะ ใส่น้ำซุปประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ ต่อหนึ่งหม้อ
แม่พริกแกงแม่หอมมากเลยอ่ะ
เพราะเป็นวัตถุดิบที่ธรรมชาติ
แม่ขอเอามาดูหน่อยสิเอามาดูที่แม่โขลกแล้วตำเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างดูสิ
นี่ไงหอม นี่ค่ะ
โอ้ยขอดมหน่อยนะ
หอมพริกแกง มี
หอมมากอยากเอากลับกรุงเทพเลยอ่ะ
ลูกมะกรูดใส่ตะไคร้ใส่กระชาย
แล้วยิ่งพอผัดกับกะทินะแม่น้ำมันหอมมากเลยคุณผู้ชมจ๋า
ใช่ ปลาตัวเล็กตัวน้อยนะคะ
ในนี้ก็คือรวมปลาทุกอย่าง
ใช่
ที่เราหาได้ในคลองตรงนี้
ค่ะใช่ แต่ก่อนจะแกงไม่ใช่ว่าสับแล้วจะมาแกงได้เลย
อ่ะ
เราต้องปรุงรสชาติ
เคล็ดลับความอร่อยของการหมักปลาที่จะเอามาทำแกงสับนกเนี่ยก็ต้องใส่น้ำปลานะคะวันนี้เราเลือกใช้น้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์นะคะต้องบอกว่าหอมอร่อยกลมกล่อมไม่เค็มโดดค่ะใส่ไปนิดนึงพอนี่
ค่ะ พอค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงด้วยใช่ไหมคะพอใส่ลงไปเสร็จแล้วเราก็อ่า
ค่ะ มาปั้นเป็นก้อนๆ
ปั้นเป็นก้อนๆอ๋อแม่มันปั้นเป็นก้อนๆเหมือนคล้ายๆปลากายอย่างเงี้ยเนาะ
แค่นี้พอค่ะ ค่ะ ใช่ ไม่ต้องเป็นกลมมาก คือเอาแค่พองามพอ พอเป็นคำๆ
แล้วระหว่างทำนะคุณผู้ชมเคล็ดลับเลยนะน้องๆยุคใหม่อาจจะไม่ทราบอย่าไปคนมันให้มันเดือดให้มันสุกไปไม่งั้นมันเหม็นคาวคุณผู้ชมจ๋าแล้วอันคืออะไรอะแม่
ใช่เดี๋ยวมันคาว นี่มะละกอไง มะละกอก็ที่สวนเราเองค่ะ ปลอดสารพิษ
ใส่มะละกอเหรอ
ค่ะ
อ๋อแกงสับนกที่ใส่มะละกอตอนแรกนึกว่าหน่อไม้ดอง
ใช่ค่ะ จริงๆมันก็จะใส่ผักอะไรก็ได้ แต่ณเวลานั้นที่เป็นตำนานมาคือมันมันเย็นแล้วอ่ะ มันหาผักอะไรไม่ได้มืด มะละกอมันอยู่ติดกับครัวไงก็ง่ายง่ายเก็บมาใส่
ส่วนพอดี
คือทำอะไรก็ได้ที่เป็นวัตถุดิบที่ใกล้มือที่สุดอ่ะ
อ๋อ
น้ำตาลทรายหน่อยพอแล้วค่ะ พอสุกแล้วก็ใส่ใส่มะกรูดพริกพริกสด เสร็จแล้วก็ใส่กะเพราที่เราหาง่ายตามในสวนเนี่ย
กะเพราที่บ้านเรานะแม่เนาะ
จ้ะ กะเพราแดงนะคะ หอม เรียบร้อยค่ะ ราคาแปดสิบบาทเท่านั้น
หาแปดสิบบาท
นี่คือความสุขของบ้านลิเก ขายของเพื่อเป็นความสุข
เราต้องรักกะทิเพื่อความนัวนะแม่เนาะโอ้
ใช่
my gosh
เห็นไหม โอเค
น่ากินมากเลยอ่ะ
เรียบร้อย
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมา จะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ ไม่รู้ไปไหนให้มาที่นี่อย่าช้า เอชา เอชา เรามีเรื่องราวมากมาย
อืม แม่
ค่ะ
พอกินกัดเข้าไปในเนื้อคล้ายๆลูกชิ้นปลากายแต่มีความกรุบกรุบของกระดูกปลาด้วยเพราะว่าเขาเอาปลาเล็กปลาน้อยสับรวมกันแล้วครั้งแรกที่กินน่ะแกงเนี้ยเขาใส่มะละกอไม่ใช่หน่อไม้ดองแล้วพอกินเข้ากันเนี่ยมันเข้ากับแกงสับนกได้ดีมากแต่วันนี้แม่มา ไม่ปากแดงเลยอ่ะ
เนี่ยไม่มีแรงทำข้าว
ถึงว่าสิแม่มือไม้อ่อนให้หนูผัดคนเดียวเลยอ่ะเพราะปกติปากแดงเหรอ
ใช่แม่ปาก ใช่ ปากแดงไม่มีแรงทำนะ ถ้าปากไม่แดงอะ
ปากไม่แรงไม่มีแรงโขลกน้ำพริกแต่ไม่เป็นไร่ค่ะวันนี้ลูกสาวคนนี้
ใช ลูกสาวสวย
น้องบุโกะมาเป็นตัวแทนปากแดงแม่แล้ว
ค่ะ
ถึงว่าแกงสับนกอร่อ
อร่อยเลิศ
ยอร่อยคุณผู้ชมค่ะ ให้ค่ะ
เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหารทางเราขอมอบน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ทำได้สารพัดเมนูและอร่อยทุกเมนูทั่วไทยให้หนึ่งกระเช้าค่ะ สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
สับนี่แกคือระนาดขึ้นปุ๊บต้องตบแป้งเลยปุ๊บปุ๊บแล้วก็ไล่พ่อแก่
ดูดูแล้วขนหนูลุกเลย
ฝันว่า
ทวดอ่ะเนาะ
ใช่มีคนนั่งเรือมาแล้วก็อุ้มพ่อแก่มาเนี่ยมีของจะมาให้ที่เนี่ยเป็นที่ที่สำหรับฝึกหัดลิเกเช้ามาก็ต้องน้ำซาวข้าวค่ะก็ดัดมือฝึกร้องฝึกลำฝึกเป็นเรื่อง
ดัดมือ อ๋อ
สมัยก่อนนะคะพระเอกนางเอกเปลี่ยนไม่ได้ต้องระบุเท่านั้นถ้าเกิดพระเอกนางเอกคู่นี้ไม่ไปไม่ต้องไป
ตลาดสดพระรามสี่